หน่วยเฉพาะกิจราชมนูนะคะยังคงปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มงวดในการลาดตระเวนและก็ดูแลความมั่นคงค่ะให้กับประชาชนในพื้นที่ชายแดนอำเภอพบพระจังหวัดตากหลังเกิดเหตุความไม่สงบในฝั่งเมียนมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ หน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรได้ร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสิบสี่และฝ่ายปกครองอำเภอพบพระทำการเพิ่มความเข้มข้นนะคะในการลาดตระเวนนำอาวุธยิงสนับสนุนเข้าที่ตั้งตามแผนเผชิญเหตุเพื่อป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยของกองกำลังติดอาวุธต่างชาติและดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนอย่างเต็มกำลังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่อำเภอสุการีจังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงของสหภาพเมียนมาด้านตรงข้ามกับบ้านหมื่นรือชัยตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากห่างกันเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรนะคะบริเวณแนวชายแดน ก็ส่งผลให้พี่น้องประชาชนชาวเมียนมาเกิดความกังวลใจค่ะแล้วก็มีการประสานเพื่อที่จะขออพยพข้ามชายแดนมายังฝั่งประเทศไทยโดยศูนย์สั่งการชายแดนประเทศเพื่อนบ้านด้านเมียนมาเองก็ได้ให้ความช่วยเหลือนะคะตามหลักมนุษยธรรมแก่ผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาจำนวน สองร้อยเก้าสิบ คนมายังบริเวณพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวในพื้นที่อำเภอพบพระจำนวน สาม พื้นที่ตามแนวทางของสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติค่ะ